ไว้ตอนนี้เกือบเทมก็ได้เพราะว่า
ใครเป็นป้าบ้างอะ
ไม่เห็นได้อะไรกันเลย
ฮะเขายังไม่
เบลแนนเปล่าเบลแนนเบลแนน
เขาแค่ถ่ายไว้ก่อน
เบลแนนเบลแนนเพราะแฝดใช่ป่ะ
โอ้พ่อก็ไป
น่าจะเบลแนนไม่ใช่เบลนัน
อย่ามาลองขอเล่นเป็นชายกลาง
นี่ของหยกไปทาลิป
หนูขอเล่นเป็นหญิงเล็กแทนได้ไหมคะหนูขอเล่นเป็นหญิงเล็กแทนได้ไหมคะ
ผมขอเล่นเป็นชายกลางแทนไม่ได้เหรอครับครู
หนูขอเล่นเป็นหญิงเล็กแทนได้ไหมคะหนูว่าหนูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไม่เชื่อครูลองนี่ค่ะไม่เชื่อครูลองดูนี่ค่ะนี่นะมันจะมาออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ อะไร อะไรเลยเสือ อะไรเหรอ ทาแล้วนี่ไงแดงเลยเนี่ย
นี่หนึ่งมัน
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ครูลงไม่ได้หรอกจ้ะเปรี้ยวเธอต้องเป็นอังสุมาลินและเพอร์เฟกต์เธอก็ต้องเป็นเล่นโกบลิ แต่หนูไม่ใช่กุลสตรี
แต่ผมก็ไม่ใช่ชายชาติทหารเหมือนกันนะครับคุณครู
ครูเองก็ไม่ใช่ยายนี่เป็นการสวมบทบาทผู้เธอต้องเริ่มจากความเชื่อครูเริ่มเดินทำหน้างง
ความเชื่อ
แล้วก็พูดว่า
แล้วก็ ความเริ่มจากความเชื่อ
เริ่มจากความเชื่อ
ความเชื่อเรามองนะ เริ่มจากความเชื่อ
เริ่มจากความเชื่อเพอร์เฟกต์นอนลงทำท่าเหมือนเจ็บจะตาย นอนลงนอนลงเปรี้ยวเข้ามาเปรี้ยวเข้ามาในฉากมาประคองเพอร์เฟกต์เอาไว้ โกโบริ ฉันต้องไม่เป็นอะไรนะ
ฮิดิโกะอะไร ฮิดิโกะผมขอโทษผมคงจะไม่ไหว แล้ว
โกโบริ มีบทต่ออีกนึง แล้วเราก็ร้องเพลง แล้วเราก็ร้องเพลงทางคู่กรรม
เหรอคู่กรรม
ใช่ วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผื
ใช่เหรอ
อก ใช่นี่ไงคู่กรรม
อ๋อโอเค ออกมาจะเสีย
พี่พูดว่า ฉันโดนไม่ได้
มองกล้อง งั้นเอากระดาษวางไว้ข้าง